ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟนาสารนะรอ168มาแล้วครับไฟเปิดมาแล้ว อยู่ที่เลยสถานีมาหน่อยนึงนะครับรอโค้ง สวยๆครับแฟนขับรถไฟรอ168รอชมได้เลยนะครับผมจะไม่พูดเยอะนะครับเดี๋ยวรอถ่ายเลย รถเข้าแล้วครับ ใครอยากดูคลิปเต็มลอง GoPro ได้เลยนะครับ GoPro ชัดกว่านะครับ เห็นแวบๆได้เอาซ่อมทำขบวนครับ มีความเสี่ยวครับนั่งชิดรางแต่ว่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัย168ครับกันตังกรุงเทพครับล่าช้า11นาทีโดยประมาณ ออกจากสถานีนาสารแล้วครับ ขอบคุณครับพี่พอขอรอหรือพอรอไม่รู้โบกมือให้ด้วย ขอบคุณนะครับ